เฮ้ยอันเลนมันแพ้แอคทิกหรือวะ
ฝากดูแลป้อมด้วย
อันเลนมันทำอะไรของมันวะเดินวนอยู่บ่อน้ำอยู่นั่นแหละไอ้มันไม่ออกของเลยนะอันเลนนะมันทำอะไรวะนะดูเดินวนเลยนะอ่ะอ่ะดูมันดิอ่ะอ่ะไอ้นี่ทำอะไรวะเนี่ยอ่ะอ่ะดูมันอ่ะอ่ะมึงดูมันดิอ่ะอ่ะไอ้สั่งข้างเด็กเหรอเลยเดินเกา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 อ่ะอ่ะอ่ะดูมันดิอ่ะมึงดูมึงดูแล้วกันอ่ะมึงดูดิอ่ะอ่ะ อ่ะเอาที่มึงสบายใจแหละไม่ต้องมีมึงก็ชนะเกมเนี้ยมันเล่นอะไรของมันของก็ไม่ออกมันโยนเกม report กูจะบ้าตายดูมันเดินดูมันเดินอ่ะดูมันเดินอ่ะดูมันเล่นดิอ่ะอ่ะดูมันเล่นอ่ะอ่ะดูมันอ่ะอ่ะอ่ะดูมันอ่ะอ่ะอ่ะ
An ally has been defeated.
เอาเลยครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนด้วยเข้าสู่ช่อง HybridX กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเล่นบูคองอันดับหนึ่งของวงการ ROV War C พับ จี นะครับนี่คือแนวทางการเล่นนะครับผมว่าเขาเล่นกันยังไงนะครับทุกคนอีกแล้วอ่ะ <laughs> แนวทางอีกแล้วเหรอขอพยาธิ
ปราบศัตรูให้สิ้น
ขอพยานปราบศัตรูให้สิ้นแค่นั้นแหละตามที่มันบอกเลยปราบลุงให้สิ้นแค่นั้นแหละแนวทางการดำเนินลิงคุณดูเอาไว้ครับทุกคนเกมนี้โอ้ย
กลางของเราถูกโจมตี
มันเข้าง่ายขนาดนั้นเหรอกูถามแค่นั้นแหละกูก็ไม่น่าใช้พูนิสเลยนะกูฝากไว้ก่อนแค่นั้นแหละมึงโดนกูแน่ไอ้แนวทางการเล่นคือโดลาร์ก่อนครับผมนี่คือแนวทางการเล่นที่ถูกต้องนะครับอย่าใจเสียครับอย่าใจเสียแค่นั้นแหละอย่าใจเสียครับอย่าใจเสียอย่าใจเสียอย่าใจเสียครับ
ป้อมเลน Dark ของเรา
อย่าใจเสียอย่าใจเสียครับเราโดนเข้าป่าง่ายก็อย่าใจเสียครับผมไม่มีอะไรปวดคอได้เท่านี้อีกแล้วผมบอกให้แค่นั้นแหละใจเย็นครับอย่าใจเสียอย่าใจเสียเกมมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับผมเกมแรกคือแบบวอร์มือไงเกมมันก็เป็นอย่างนี้แหละแล้วใจเย็นไว้หายใจเข้าพุทหายใจออกโถว่าจะกด sub นานแล้วแต่ลืมรอก่อนนะพี่เอกเฮ้ยจริงหรอ จะกด sub ให้น้องเอกจริงหรอย่า น่ารักจ้า
เลนกลางของเราถูก
เกินปุยมุยผมถามแค่นั้นเลยเดี๋ยวพี่เอาเองน้องอย่าใจเสียเฮ้ยอันเลนมันแพ้แอคทิกหรือวะยิบหายนะกลับบ้านนะเพื่อนนี้แกไม่รอดแน่
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอเค ก็ติดคีปไปหนึ่งแค่นั้นแหละก็ติดคีปไปหนึ่งไปแล้วเจอกันกันบนเพื่อน
ฝากดูแลป้อมด้วย
อันเลนมันทำอะไรวะนะเล่นเหมือนอาราตีเลยเนี่ยเล่นเหมือนอาราตีเลยอ่ะโยนเกมอย่างเงี้ยอุ้ย อะไรอุ้ยไอเฮียไม่ติดคีอีกแล้วเมื่อไหร่มันจะติดคีอีกทีวะเบื่อวะอันเลนมันทำอะไรของมันวะเดินวนอยู่บ่อน้ำอยู่นั่นแหละฮะมันทำอะไรอ่ะทำอะไรของมันวะผมก็ไม่รู้มันว่ามันทำอะไรก็ไม่สามารถตอบได้งงมันเหมือนกันแล้วใครซวยอ่ะที่มาแล้วน้อง ตายซะ ตายซะแค่นั้นแหละตายซะขอตัวลาไปแล้วครับเจอกันน้องเจอกันครับผมเฮ้ยไอ อันเลนโดนแอคที่โกดมันโยนมันโยนเกม report กูจะบ้าตายอะไรวะน่าไม่เป็นไรครับอย่าใจเสียครับนี่คือแนวทางเพื่อนร่วมทีมละร้อยห้าดาวครับผมรอแป๊บหนึ่งครับเอ็นไว้อย่าใจเสียอย่าใจเสียครับมันเป็นแนวทางครับมันเป็นแนวทางสร้างคนแข็งแกร่งครับผมใครเป็นเหมือนผมไหมพออะไรสูงไม่กล้าเล่นป่าเลยกดดันตัวเองกดดันตัวเองอ่ ก็พยายามอย่ากดดันตัวเองก่อนพยายามพยายามพยายามอย่ากดดันตัวเองพี่เล่นบ่อยๆครับเรากล้าชนกับแรงสูงบ่อยๆครับเดี๋ยวยังไงพอคุณเข้าไปเล่นแรงสูงใช่ไหมแล้วคุณเล่นป่าตายเยอะเดี๋ยวคุณก็จะได้ประสบการณ์เองครับผมแค่นั้นนะแค่นั้นเองคุณต้องตายเยอะคุณต้องเล่นโง่เยอะๆครับในแรงสูงอะเดี๋ยวคุณจะโดนเพื่อนด่าพอคุณโดนเพื่อนด่าแล้วคุณก็อยากเล่นเก่งแต่แล้วคุณก็จะกลายเป็นคนเก่งมากเพื่อนแบบสุดยอดถ้าเมื่อมีคุณอยู่อ่ะเพื่อนจะพิมพ์คำนี้เดี๋ยวกูกดมันให้เพื่อนแอคทีฟมันมีอะไรดี โอ้โหไอสัตว์กูตีทีเดียวสาม skill เลยเฮีย
An enemy has been defeated.
ไม่ติดขี้กูตายโอเคดีเฮ้ยติดขี้เฉยเอ้างงนี่ติดขี้เฉยไอ้ติดขี้เฉยกูงง
Team has
เฮ้ยไม่เข้าใจกูงง เฮ้ยอันเลนมันไม่ออกของเลยอะมึงออกของดิอันเลนโอ้โหเนี่ยโยนเหมือนอาราติอีกแล้วไอ้เหี้ยเบื่อว่ะเอาตรงโยนไม่โยนมันไม่ออกของอะแค่โยนเกมเหมือนอาราติอีกแล้วไอ้เหี้ยผมปวดหัวว่ะเอาตรงปะทำไมเขาต้องโยนเกมเหมือนพี่อาร์มด้วยวะคนเล่นอันเลนเขาเป็นกันอย่างนี้ทุกคนหรือเปล่าครับผมถามก่อนคือเอกก็เหนื่อยนะเอาตรงปะที่ต้องแบกอะอยากให้ลูกเพจแบกนะเขาเป็นอย่างนี้ทุกคนหรือเปล่า ไอ้มันไม่ออกของเลยนะอันเลนนะมึงทำอะไรวะเนี่ยดูเดินวนเลยนะอ่ะอ่ะดูมันดิอ่ะอ่ะไอ้นี่ทำอะไรวะเนี่ยอ่ะอ่ะดูมันอ่ะอ่ะมึงดูมันดิอ่ะอ่ะไอ้สั่งข้างเด็กเหรอเลยเดินเกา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 อ่ะอ่ะอ่ะดูมันดิอ่ะมึงดูมึงดูแล้วกันอ่ะมึงดูดิอ่ะอ่ะ อ่ะเอาที่มึงสบายใจแหละไม่ต้องมีมึงก็ชนะเกมเนี้ยมันเล่นอะไรของมันไม่รู้ของก็ไม่ออกดูมันเดินดูมันเดินอ่ะดูมันเดินอ่ะดูมันเล่นดิอ่ะอ่ะดูมันเล่นอ่ะอ่ะดูมันอ่ะอ่ะอ่ะดูมันอ่ะอ่ะ
อุสโกะไปคุยกับลากมะม่วง
อ่ะ
An ally has been defeated.
ไม่ไม่เข้าใจกูงงอะไรวะไอ้อะไรของมันวะไอ้ งงไหวเหี้ยมันทำอะไรของมันวะ
Team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
มันเป็นอะไรวะกูถามแค่นั้นแหละ ฮะ กูถามแค่นั้นมันเป็นอะไรอะมึงแม่ตีเหรอหรือยังไงวะ ฮะ แม่มันตีเหรออ่ะทุกคนมึงดูดิอ่ะมึงคิดว่าไงวะฮะ ไอ้สั่งข้างแดกเหรอหรือยังไงเดินวนอยู่นั่นแหละ ฮะ ฮะ มันเป็นอะไรของมันวะไอ้เหี้ย
An enemy has
ไปเกิดใหม่ไป
been defeated. Legendary!
งงว่ะ
โอ้ยโดนอะไรดูไม่ทัน
Double kill!
อ่า มันเป็นสูตรเพิ่มพลังอันเลนครับมันหัดครับผม ว่ามันไม่ได้หัดมันไม่ได้หัดอะแต่มันโยนอะคือคนหัดเล่นอย่างน้อยมันก็มันก็ออกของอะมันก็เดินอะเห็นปะมึงดูเดี๋ยว ไอ้ไอ้มันเป็นอะไรวะเนี่ย อ่ะกูไม่ไหวแล้วนะ สวย
Enemy has been defeated.
อะไรไม่ต้องมีก็ชนะครับผม ไม่ต้องมีให้ชนะไม่ต้องมีให้ชนะครับ ต้องเร็วกว่านี้ เร็วเร็วกว่านี้ ดูมาเดิน มึงยังเดินไม่เลิกเลยปุ่มมึงค้างปะเนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ย กูท้อว่ะ
Double kill. Shut down. Legendary.
ไปไปจบเถอะไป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 อะไรเนี่ยอ่ะ เอาเอาเดินจากป้อมแล้วเหรอเอาเดินได้แล้วเหรอเฮียมันเดินจากป้อมได้ โอ้ย โอ้ยไม่ถึง มันก็เดินออกจากป้อมได้นี่ สวยครับผม
Legendary.
สวยครับสวยครับผมสวยสวยครับสวยสวย ทำอะไรวะเนี่ยดูมันดูมันอ่ะดูมันดูมันอ่ะมึงดูมันดิอ่ะมึงดูมันอ่ะอ่ะมึงดูมันอ่ะอ่ะมึงดูมันแค่นั้นเลย อ่ะมึงดูอันเลนอ่ะมึงดูอันเลนแล้วกันอ่ะมึงดูอันเลน ดูอันเลนแล้วกัน เต็มยังพี่เอก ยังยังไม่เต็มครับผมมึงดูมึงดูมันดิมันโยนเดี๋ยวก็มีคนปั่นแรงให้มันไม่ตก กูกูต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยเหรอวะกูถามแค่นั้นแหละไอ้สังคมฮะสังคมมาวีคืออะไรอ่ะ วิบวกสองดาวเลยเหรออีบวกสองดาวกูรวยอย่างเงี้ย โอ้โห แล้วผมมาจริงบวกสองดาวทุกคนในเชี่ยคือไปปะ โอ้โหหลุดว่ะเฮียหลุดแล้วคือเกมมันคืออันเนี้ยมันเป็นระบบใหม่แล้วไอ้ขอบคุณครูเจที่กดแชร์ให้น้องเอกด้วยนะฮะแล้วก็คุณบิวนะฮะคุณวุฒินะฮะคือผมอยากรู้อ่ะไอ้ระบบหลุดอ่ะคืออย่างน้อยอ่ะบอทมันต้องเล่นป่าวะไอ้เหี้ยนี่คือแบบมึงดูของมาดิของยังไม่ออกเลยบอทไอ้เหี้ยกูแจ้ง จี เอ็ม นะ แจ้ง จี เอ็ม ครับแจ้ง จี เอ็ม ลบ ไอ้เหี้ย ไอ้ลบเก้าเลยเหรอกูนึกว่าลบหกเพื่อนขอโทษ ไอ้เสือแปดหกเลยเหรอมึงซ่อมยาวๆแค่นั้นโอ้โห ลบเยอะเกิน
Somebody down, I gon' get bone.